วันแต่งงานของฉันถูกเล่าขานในหมู่บ้านว่าเหมือนฉากในหนังผู้หญิงบ้านนอกจากครอบครัวธรรมดาได้แต่งงานกับชายต่างชาติที่สุภาพอ่อนโยน และดูจริงใจไมเคิลจับมือฉันแน่นตั้งแต่หน้าประตูโบสถ์จนถึงงานเลี้ยงเย็นสายตาเขาไม่เคยละจากฉันทำให้ฉันเชื่อสนิทใจว่าผู้ชายคนนี้คือบ้านหลังสุดท้ายของชีวิตแม่ยืนยิ้มอยู่ข้างเวทีในวันนั้นน้ำตาคลอ ด้วยความภูมิใจเธอกอดฉันแน่นก่อนส่งฉันให้เขาแล้วกระซิบว่าเลือกไม่ผิดฉันเชื่อคำพูดนั้นพอๆกับเชื่อคำสาบานในพิธีฉันเชื่อทั้งสองคนโดยไม่เคยเผื่อใจไว้แม้แต่นิดเดียว หลังแต่งงานเราตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านแม่บ้านไม้เก่าที่ฉันเติบโตมาแม่บอกว่าอายุมากแล้วไม่อยากอยู่คนเดียวฉันไม่ลังเลเพราะนี่คือครอบครัวฉันทำงานมากขึ้นรับงานแปลงานออนไลน์งานเสริมทุกอย่างที่พอหาได้เพื่อให้ชีวิตใหม่ของเรามั่นคงฉันเชื่อว่าการทุ่มเทคือความรักและความรักจะปกป้องทุกอย่างไมเคิลเข้ากับแม่ได้เร็วเกินคาดเขาช่วยซ่อมหลังคาพาแม่ไปตลาดหัวเราะกับเรื่องเล่าซ้ำๆที่ฉันฟังมาทั้งชีวิตฉันเห็นภาพนั้นแล้วสบายใจคิดว่าตัวเองโชคดีที่สามีกับแม่รักกันฉันไม่เคยคิดว่าความใกล้ชิดนั้นจะมีเงาที่ฉันมองไม่เห็น ในบ้านเดียวกันฉันเป็นคนที่ออกจากบ้านเช้าสุดกลับดึกสุดแม่จะบอกให้ฉันไม่ต้องห่วงไมเคิลอยู่ดูแล เธอจะทำกับข้าวให้เขาฉันเชื่อ เพราะฉันอยากเชื่อการเชื่อทำให้ฉันไม่ต้องตั้งคำถามและการไม่ตั้งคำถามทำให้ชีวิตดูง่ายขึ้นบางคืนฉันกลับมาด้วยความเหนื่อยล้าไฟในบ้านยังเปิดเสียงทีวีดังจากห้องนั่งเล่นแม่กับไมเคิลนั่งคุยกันฉันยิ้มให้ทั้งคู่แล้วเดินเข้าห้องอาบน้ำล้มตัวลงนอนความไว้วางใจทำให้ฉันหลับสนิทกว่าคืนไหนๆวันหยุดสุดสัปดาห์แม่ชวนไมเคิลทำกับข้าวไทยเขาตั้งใจเรียนรู้พูดชื่ออาหารผิดๆถูกๆจนฉันหัวเราะฉันถ่ายรูปลงโซเชียลเขียนแคปชั่นว่าครอบครัวอบอุ่นคนแห่กดไลค์ชื่นชมฉันอ่านคอมเมนต์ด้วยความภูมิใจโดยไม่รู้ว่าภาพเหล่านั้นกำลังปิดบังรอยร้าวเล็กๆที่ค่อยๆแทรกเข้ามา ฉันเริ่มสังเกตว่าคำถามเล็กน้อยของฉันทำให้แม่เปลี่ยนสีหน้าเช่นไมเคิลไปไหนตอนบ่ายแม่ตอบเร็วเกินไปหรือไมเคิลหลบตาเวลาฉันถามฉันโทษตัวเองว่าคิดมากเพราะความรักที่ดีไม่ควรเต็มไปด้วยความระแวง แม่มักพูดเสมอว่าให้ฉันดูแลสามีให้ดีผู้ชายต่างชาติอ่อนไหวต้องการความเอาใจใส่ฉันยิ่งทำงานหนักขึ้นเพื่อให้มีเงินพอพาเขาไปเที่ยวซื้อของที่เขาชอบฉันเชื่อว่าการให้คือการรักษาความรักและแม่ก็เห็นด้วยเสมอในบ้านหลังนี้ฉันเชื่อในความเป็นแม่เชื่อในบทบาทของภรรยา และเชื่อว่าความดีจะได้รับการตอบแทนฉันเชื่อว่าความไว้ใจคือเสาหลักของครอบครัว และเสานั้นแข็งแรงพอจะรับน้ำหนักของทุกคนฉันไม่รู้เลยว่าในวันที่ฉันเชื่อมากที่สุดคือวันที่ฉันวางหัวใจลงบนพื้นเดียวกับความลับที่กำลังเติบโตอย่างเงียบงัน เมื่อชีวิตแต่งงานเริ่มเข้าที่ฉันเริ่มสังเกตบางอย่างที่ทำให้ใจเริ่มไม่สบายแรกๆมันเป็นแค่ความรู้สึกเล็กๆที่บอกว่าบางอย่างผิดปกติแม่กับไมเคิลใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ฉันคิดว่าเราควรได้ทำกิจกรรมสามคนแต่ความจริงกลับไม่ใช่เช่นนั้นพวกเขาหัวเราะกันมองหน้ากันด้วยสายตาที่ฉันไม่เข้าใจและพูดคุยเรื่องที่ฉันไม่ถูกเชิญเข้าไป ฉันพยายามหาคำอธิบายให้ตัวเองหลายครั้งฉันบอกตัวเองว่าฉันคิดมากไปแต่ลึกๆภายในใจความสงสัยมันกัดกร่อนฉันอย่างช้าๆฉันเริ่มสังเกตว่ามือของไมเคิลสั่นเวลาที่ฉันถามเกี่ยวกับงานหรือการออกไปข้างนอกแม่เองก็หัวเราะเก้อเก้อเวลาฉันพยายามเข้าใกล้เรื่องราวของพวกเขา วันหนึ่งฉันกลับบ้านเร็วกว่าปกติ เพราะวันนั้นงานถูกยกเลิกกระทันหันความเงียบในบ้านไม่เหมือนทุกวันไม่มีเสียงทีวีไม่มีเสียงรัวของหม้อหุงข้าวมีเพียงแสงสลัวจากห้องนั่งเล่นที่ทำให้ฉันรู้สึกแปลกใจฉันเดินเข้าไปช้าๆใจเต้นแรงมือสั่นเบาๆมันเป็นความรู้สึกที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้แต่ก็รู้ว่าต้องไปดู ภาพที่ฉันเห็นทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุนแม่ของฉันนั่งใกล้ไมเคิลในท่าทีที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนสายตาที่เต็มไปด้วยความใกล้ชิด และรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นจากเขาฉันยืนช็อกอยู่หน้าประตูใจฉันสั่นราวกับถูกกระชากด้วยมือใครสักคน และทุกสิ่งที่ฉันเชื่อมาตลอดชีวิตเหมือนพังทลายลงตรงหน้าฉันพยายามตั้งสติแต่ทุกคำพูดทุกท่าทีของพวกเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอกบ้านที่ฉันเติบโตมาความใกล้ชิดที่ฉันเคยเชื่อว่าเป็นความอบอุ่นกลับกลายเป็นความหักหลังที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตฉันจำได้ว่าฉันพยายามพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าแม่ไมเคิลแต่เสียงฉันสั่นจนแทบออกมาไม่ได้หลังจากวันนั้นความเงียบและความตึงเครียดในบ้านกลายเป็นเรื่องปกติฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณเตือนเล็กๆทุกครั้งที่แม่และไมเคิลอยู่ด้วยกันฉันเห็นแววตาแววหัวเราะ และการสัมผัสเล็กๆที่ฉันเคยคิดว่าเป็นความรักของครอบครัวแต่จริงๆแล้วคือร่องรอยของความลับที่ถูกปกปิดฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความใกล้ชิดแบบไหนที่ควรเชื่อใจและความใกล้ชิดแบบไหนที่เป็นภัยร้ายต่อหัวใจฉันเริ่มสังเกตว่า เวลาไมเคิลอยู่กับแม่เขาดูอารมณ์ดีขึ้นเฮฮากับเรื่องเล็กน้อยแต่พอฉันเข้ามาใกล้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปราวกับฉันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขารำคาญความสงสัยค่อยๆเปลี่ยนเป็นความระแวงฉันพยายามหาทางปกป้องหัวใจตัวเองบางครั้งฉันอยู่บ้านนานขึ้นเพื่อตรวจสอบบางครั้งฉันเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของพวกเขาอย่างระมัดระวังแต่ทุกครั้งที่พยายามเข้าใกล้ฉันกลับพบความเจ็บปวดมากขึ้นเพราะพฤติกรรมเล็กๆของพวกเขามีร่องรอยของความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านเดียวกันความไว้วางใจเริ่มสั่นคลอนฉันเรียนรู้ว่าความใกล้ชิดไม่ได้หมายความว่าคนสองคนรักกันดีเสมอไปบางครั้งมันคือเครื่องมือที่ซ่อนรอยร้าว และเมื่อใดที่เราไม่ระวังรอยร้าวนั้นสามารถทำลายหัวใจที่เปิดรับอย่างไม่ทันตั้งตัวฉันพยายามรักษาสภาพปกติทำเป็นไม่สังเกตแต่ทุกครั้งที่หัวใจฉันเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นสายตา และรอยยิ้มที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันรู้ว่าฉันต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง และยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ในความใกล้ชิดนั้นทุกการกระทำของแม่และไมเคิลในบ้านเดียวกันกลายเป็นบทเรียนที่สอนฉันอย่างช้าๆว่าความใกล้ชิดที่ผิดปกติสามารถเป็นสัญญาณเตือน และเมื่อสัญญาณนั้นถูกมองข้ามมันสามารถกลายเป็นความเจ็บปวดที่ลึกที่สุดได้ ฉันเริ่มสังเกตทุกการกระทำอย่างละเอียดรักษาระยะห่าง และเริ่มเรียนรู้ว่าการสังเกตเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องหัวใจการเรียนรู้จากความใกล้ชิดผิดปกติทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นแต่ก็ทำให้ฉันเห็นความจริงที่โหดร้ายของครอบครัว และความไว้ใจที่เคยมีอย่างชัดเจน คืนนั้นเป็นคืนที่ฉันไม่มีวันลืมทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าที่หัวใจฉันจะตั้งตัวเมื่อฉันกลับบ้านเร็วกว่าปกติ และเปิดประตูเข้าห้องนอนเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นพร้อมกับความรู้สึกที่หัวใจสั่นรัวทันทีฉันไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อไปมือของฉันแข็งทื่อแต่สายตากลับไม่ละจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไมเคิลนั่งอยู่ใกล้แม่ของฉันในท่าทีสนิทสนมมากเกินกว่าที่ฉันจะเข้าใจพวกเขากอดกันเงยหน้ามองตากัน และหัวเราะราวกับโลกนี้ มีเพียงสองคนฉันยืนช็อกอยู่ตรงนั้นราวกับตัวเองถูกแช่แข็งในเวลาทุกอย่างที่ฉันเชื่อมาตลอดชีวิตเหมือนพังทลายลงทันที ฉันรู้สึกเหมือนมีเข็มทิ่มแทงหัวใจความเจ็บปวดค่อยๆกัดกร่อนความมั่นใจ และความไว้ใจที่ฉันมอบให้พูดไม่ออกมือสั่นน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่ทันตั้งตัวความจริงที่ฉันไม่อยากเชื่อปรากฏอยู่ตรงหน้า และทุกอย่างก็ชัดเจนเกินกว่าที่ฉันจะปิดตา ฉันพยายามหาคำพูดแต่เสียงในคออุดตันพยายามเรียกให้ตัวเองนิ่งแต่หัวใจกลับเต้นรัวสติเริ่มสับสนการทรยศที่เกิดขึ้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายสิ่งที่ฉันคิดว่าปลอดภัยที่สุดคือครอบครัวกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายฉันลึกที่สุดแม่ของฉันพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงเหมือนอยู่ไกลๆฉันได้ยินคำว่าแกไม่มีเวลาให้เขาแกมัวแต่ทำงานประโยคนั้นเหมือนมีดกรีดลงบนหัวใจความเชื่อทั้งหมดที่ฉันมีในเรื่องครอบครัวความรักและความอบอุ่นมันถูกปัดทิ้งในชั่วพริบตาฉันพยายามยืนอยู่ให้มั่นแต่เท้าสั่นเหมือนจะทรุดลง คืนนั้นฉันไม่รู้จะทำอย่างไรนอกจากเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมองมันไม่ใช่การตัดสินใจง่ายแต่เป็นการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดที่เกิดจากคนที่ฉันไว้ใจที่สุดในระหว่างทางฉันร้องไห้ปล่อยให้ความโกรธความเสียใจและความผิดหวังหลั่งไหลออกมา หลายวันหลังจากนั้นฉันพยายามหลีกเลี่ยงบ้านและผู้คนเริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างเงียบๆอยู่คนเดียวเรียนรู้ ที่จะไม่พึ่งพาใครมากเกินไปแม้ แต่คนที่ควรจะเป็นครอบครัวความทรยศที่เกิดขึ้นสอนฉันว่าบางครั้งคนใกล้ชิดอาจทำร้ายเราได้มากที่สุดฉันเริ่มสะท้อนตัวเองว่าอะไรคือความไว้ใจที่แท้จริง และอะไรคือความสัมพันธ์ที่ควรระวังการทรยศครั้งนี้ทำให้ฉันตระหนักว่าความรักที่เกิดขึ้นโดยไม่มีความเคารพและความซื่อสัตย์ไม่สามารถยืนยาวได้ และเมื่อความจริงปรากฏมันสามารถทำลายทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อทุกครั้งที่ฉันนึกถึงคืนนั้นหัวใจยังเต้นแรงทุกครั้งภาพแม่และไมเคิลอยู่ด้วยกันยังคงชัดเจนในความทรงจำแต่ความเจ็บปวดค่อยๆเปลี่ยนเป็นบทเรียนฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตและเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนใคร ช่วงเวลานั้นทำให้ฉันเห็นความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์และความไว้ใจความใกล้ชิดที่ผิดปกติสามารถซ่อนความลับและความเจ็บปวดได้ และเมื่อสัญญาณเตือนเหล่านั้นถูกมองข้ามมันสามารถทำลายหัวใจที่เปิดรับอย่างไม่ทันตั้งตัว ฉันเริ่มเข้าใจว่าการทรยศไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอื่นเท่านั้นแต่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเมื่อเรามอบใจให้โดยไม่ระมัดระวังทุกความรู้สึกที่เคยเต็มไปด้วยความสุขกลายเป็นบทเรียนที่หนักหน่วงแต่จำเป็นเพราะมันสอนฉันให้เข้มแข็งขึ้นเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามและรู้จักปกป้องหัวใจจากคนที่ไม่คู่ควร ในที่สุดฉันเริ่มก้าวออกจากความเจ็บปวดเริ่มจัดเรียงตัวเองใหม่เริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความผิดหวัง และเรียนรู้ว่าบางครั้งการปล่อยให้สิ่งที่ทำร้ายเราอยู่ไกลๆเป็นทางเดียวที่จะอยู่รอดได้การทรยศในครอบครัวครั้งนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักและความไว้ใจต้องมาพร้อมกับความเคารพและความซื่อสัตย์ และเมื่อไม่มีสิ่งนั้นแม้ใกล้แค่ไหนก็สามารถทำร้ายเราได้มากที่สุดความจริงที่ฉันเห็นในคืนนั้นสอนฉันมากกว่าหนังสือ หรือคำสอนใดๆเพราะมันเป็นบทเรียนชีวิตที่เจ็บปวดแต่เป็นบทเรียนที่ฉันไม่เคยลืม และทำให้ฉันเริ่มเรียนรู้การปกป้องตัวเองอย่างแท้จริง หลังจากคืนแห่งความจริงฉันตัดสินใจที่จะไม่อยู่เฉยอีกต่อไปชีวิตต้องดำเนินต่อไปแม้หัวใจฉันจะเต็มไปด้วยแผลลึกแต่ฉันรู้ว่าการยอมแพ้กับความเจ็บปวดไม่ใช่ทางออกฉันเริ่มเก็บของส่วนตัวย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเช่าห้องเล็กๆใกล้ที่ทำงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเองการเริ่มต้นใหม่นี้ไม่ได้ง่ายแต่เป็นความจำเป็นเพราะฉันไม่สามารถปล่อยให้ความทรยศทำลายตัวตนของฉันต่อไป การเริ่มต้นใหม่นั้นสอนฉันหลายอย่างฉันเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองให้ความสำคัญกับความคิดและความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นไม่ต้องปรับตัวเพื่อใครหรือพยายามทำให้ใครพอใจเพราะการที่เรามอบใจให้คนอื่นมากเกินไปโดยไม่ปกป้องตัวเองมักจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดอย่างที่ฉันเคยเจอ บางครั้งฉันนั่งอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆมองออกไปนอกหน้าต่างคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคิดถึงไมเคิล และแม่ของฉันความรู้สึกหลากหลายปะปนกันทั้งความเสียใจความโกรธ และความผิดหวังแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันชัดเจนคือฉันไม่สามารถกลับไปยังความสัมพันธ์ที่เคยทำร้ายหัวใจฉันอีกแล้วฉันเริ่มทำงานหนักขึ้นแต่คราวนี้เพื่อชีวิตของตัวเองไม่ใช่เพื่อใครอื่นฉันเก็บเงินเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและสร้างโครงสร้างชีวิตที่มั่นคงการทำงานด้วยความตั้งใจทำให้ฉันรู้สึกมีคุณค่า และทำให้หัวใจฉันค่อยๆฟื้นฟูแม้จะยังมีร่องรอยของความเจ็บปวดแต่ฉันเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ถูกทำลายเพราะคนอื่นแต่เราสามารถสร้างชีวิตให้เข้มแข็งขึ้นได้ด้วยตัวเอง บางครั้งแม่มาหาฉันในสภาพที่อ่อนล้าเธอมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำขอโทษฉันไม่โกรธแล้วเพราะฉันรู้ว่าความโกรธต้องใช้พลังมากเกินไปกับคนที่ไม่คู่ควรฉันเพียงยิ้มเล็กๆและบอกให้เธอรู้ว่าฉันเข้าใจว่าบางครั้งความผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะความโลภความอิจฉา หรือความต้องการบางอย่างที่ไม่ควรถูกเลือกในช่วงเวลานั้นฉันได้เรียนรู้ว่าชีวิตคือการเรียนรู้บทเรียนแม้บทเรียนบางอย่างจะเจ็บปวดที่สุดก็ตามฉันเข้าใจว่าการถูกหักหลังสอนให้เราเข้มแข็งขึ้นสอนให้เรารู้จักปกป้องตัวเอง และสอนให้เรารู้คุณค่าของความรักที่แท้จริงความรักที่เกิดจากความซื่อสัตย์ความเคารพและความเข้าใจ ฉันเริ่มสร้างชีวิตใหม่อย่างมั่นคงแม้บางครั้งความทรงจำเก่าจะย้อนกลับมาแต่ฉันเลือกที่จะไม่ให้มันทำลายฉันอีกต่อไปฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยแต่ไม่ลืมบทเรียนที่เจ็บปวดฉันเรียนรู้ว่าการให้อภัยไม่ได้หมายถึงการกลับไปเชื่อใจคนเดิมอีกครั้งแต่คือการปล่อยวางความเจ็บปวดเพื่อก้าวต่อไปหลายเดือนผ่านไปชีวิตฉันเริ่มสงบขึ้นมีความสุขกับการทำงานมีเพื่อนใหม่ และเริ่มพบว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอีกต่อไปแต่ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองการตั้งขอบเขต และการให้คุณค่ากับความรู้สึกของตัวเองมากที่สุดฉันเริ่มเห็นอนาคตที่สดใสแม้จะผ่านความเจ็บปวดครั้งใหญ่บทเรียนจากความทรยศครั้งนั้นยังคงอยู่ในใจฉันเสมอแต่ฉันไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นเงาที่มืดมานอกชีวิตฉันใช้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริง ต้องมีความซื่อสัตย์ความเคารพและความเข้าใจ และเมื่อใดก็ตามที่สิ่งเหล่านั้นหายไปเราต้องรู้จักปกป้องหัวใจของตัวเอง ชีวิตใหม่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นฉันเริ่มเรียนรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องมีความตั้งใจและความเข้มแข็งเพียงพอที่จะเดินต่อไปฉันไม่หวังให้ใครเข้าใจสิ่งที่ฉันผ่านมาแต่ฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่มีค่าและมีความสุขด้วยตัวเองได้การเริ่มต้นใหม่นี้เป็นบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครกล้าพูดมันสอนฉันว่าแม้หัวใจจะเจ็บปวดมากเพียงใดเราก็สามารถลุกขึ้นอีกครั้งเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และปกป้องตัวเองจากคนที่ไม่คู่ควรฉันเข้าใจว่าชีวิตคือการเลือกและบางครั้งการเลือกที่จะจากไปและเริ่มใหม่คือการตัดสินใจที่กล้าหาญที่สุดทุกวันนี้ฉันใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแต่เต็มไปด้วยความหวังเรียนรู้ที่จะวางใจอย่างชาญฉลาด และให้คุณค่ากับความรักที่แท้จริงฉันรู้แล้วว่าบทเรียนชีวิตครั้งนี้สอนฉันมากกว่าที่ใดๆเพราะมันทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นรู้จักตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะสร้างชีวิตที่สดใสแม้จะผ่านความเจ็บปวดที่ไม่มีใครอยากเจอมาก่อน